อ้ายรู้อ้ายรู้เฮ้ยแป๊บนึงนักข่าลิขิตอ๋อมา
เคยได้ยินเหมือนกัน
หนูว่าใช่หนูว่าใช่นี่หนูว่าใช่อุ้ยหนูอันนี้หนูว่าหนูถูกข้อหนึ่งอะ
ยากอ่ะ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย
โอ้ยจะบ้าตายหนูว่าอันนี้หนูว่าใช่
เพลงจิตกัน
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัต
เออนะคะมีเพลงติดอีกนะ
เฮ้ย
2 1 2 3 1 2 1 2 1
นักเรียนทำความเคารพเราอะเอาอีนี่
เดี๋ยวให้น้องใหม่เขาแนะนำตัวนิดนึงจ้า
น่ากินเนาะน่ากินเนาะ
น้องตัวแล้วไม่อยู่
สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กบอสนะครับผมเป็นน้องใหม่ตู้ซ่อนหมีครับ
บอสคือตากล้องใหม่ของเรา ใครดูแบบใครไม่ผ่านคำขวัญมีโดนทำโทษไปล่าสุด
เจ็บปะเนี่ย เจ็บสิ
อุ้ย
นับ1 9 ครึ่ง
พี่ไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สองคนนี้เราเคยเข้าคู่กันพวกแบบ challenge เกี่ยวกับความรู้ไหม
ไอ้ดนตรีไทยอะไรพวกนี้ถือว่าความรู้ว่าความรู้
ความรู้เนาะ
ซอ ขีไม่ใช่ขีขิมจะเท่จะเท่
คราวที่แล้วเราก็เข้าคู่กันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่แล้วก็จำได้
ใช่
ใช่แล้วก็จำได้ ผักแพรค่ะมันกับ February อ่ะจำไม่ได้เหรอ FEBRUARY
FEBUARY
So love me like you do.
พี่ถูก
กุมภาพันธ์มี R ด้วยเหรอ
ย้อนไปกับตำนานเดือนกุมภาพันธ์น่ะ
วิชาไหนที่ใส่ชอบเรียน
สุขศึกษาป่ะลีลาด
ลีลา
ดดูกับมันลีลาดลีลาด
พละศึกษาอย่างนี้ดีกว่า ชอบแบบเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยแอคสาวเท่ๆแอคสาว
ชอบพละค่ะ เพราะเป็นวิชาที่เราสามารถนอนได้
สุขศึกษาป่ะ
พละศึกษา
ชอบพละค่ะ
คราวนี้ก็คือชุดนักเรียนกลับมาอีกครั้งกระดานกลับมา แล้วก็ให้คู่เดิมเพราะว่าต้องบอกว่า challenge นี้คู่นี้เขาชอบเคลมกันบ่อย
ภาษาไทยปะ
พี่ก็แพ้ดิภาษาไทยอ่ะ
ใส่ขาวดำให้กูเลย
มึงอย่างคล่องกว่า
เป็ดขาวดำให้กูเลย
แต่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องหมายต่างๆในภาษาไทยสระหรือเครื่องหมายวรรคตอนแต่ละอันเขามีชื่อเรียกที่สวยงามของเขา
อ๋อ
อย่างยกตัวอย่างเช่นเครื่องหมายตกใจภาษาไทยก็คืออัศเจรีแบบนี้
อ๋อโอเค
มีอะไรจะเคลมไหมคะสองคน
นี่ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าเครื่องหมายเราแบบถนัดมาก เราท่องจำมาตลอดว่าเครื่องหมายนี้ชื่อว่าเครื่องหมายอะไรนะ
เออชีก็ได้เปรียบเห็นปะ
เอา
เคลมก่อน
ตอนแรกแม่นหรือตอนแรกมั่น สำหรับกติกาก็คือ พี่จะเป็นคนอ่านชื่อเรียกเครื่องหมายวรรคตอนหรือว่ารูปสระต่างๆ สิ่งที่ทำก็คือให้เราเขียนเครื่องหมายนั้นออกมาให้ถูกต้อง ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะให้สัญญาณและหันกระดานให้จอดูพร้อมกัน
อ่าฮะ
คนที่เขียนได้ถูกต้องก็จะได้คะแนนไป
โอเคค่ะ
โอเค เข้าใจกติกานะคะ
เข้าใจค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มไป
อ๋อ พี่พูดเครื่องหมายเหรอ
ใช่จ้ะ
เราให้เราเขียนเครื่องหมายมหาภาพ
เดี๋ยวมหาภาค
จุลภาคมหภาค มันเคยได้ยิน
มหาภาคมันจะต้องแปลว่ามากปะจริง อ่ะ มากมากหรือเปล่าวะใช่หรอเปล่าวะ
แบบนึงนะคิดไม่ออกเลยอ่ะ คืออะไรก่อนมหาภาพ
อุ๊ย หนูว่าอันนี้ต้องใช่อันนี้เราไปลือฟื้นได้หนูว่าอันนี้ต้องใช่อันนี้เราไปลือฟื้นได้
กูนึกออกอยู่ตัวเดียว
ไม่เอาอ่ะขอเปลี่ยนได้ไหม
ไอ้นุ๊กอย่าลังเลมึงต้องเชื่อเซนส์ตัวเอง
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วมั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
60ละกัน
และมหภาคของบอสและแม็กกี้คืออะไรโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ มีคนใกล้เคียง
คือมันคุ้นๆน่ะว่ามันแบบมันคืออันนี้อะไรอย่างเงี้ย
จุลภาคเนี่ยมันเหมือนจะเป็นจุดป่ะจุลภาคอะแต่ว่าอีมหาภาคเนี่ยมัน
อะยังไง
มันมีภาคเหมือนกันบอสก็เลยใส่หัวจุลภาคแล้วก็เหมือนปัดหางมันนิดนึงมันก็คือมหาภาคใช่
เอาเหรอ เป็นเครื่องหมายแบบว่าได้แก่แก้ว มหภาคแล้ว
ลูกน้ำ
ลูกน้ำ
ก็ไม่รู้มหาภาคมันอาจจะหมายถึงว่าสิ่งที่มากๆ ซ้ำๆย้ำๆหรือใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ของหนูมันคล้ายๆกับไว้ใช้ที่จริงคล้ายๆวงเล็บหนูเคยใช้กับอะไรวะไว้ใช้ที่จริงคล้ายๆวงเล็บหนูเคยใช้กับอะไรวะหนูคอมเมนต์ได้ปะเรารู้บริบทมาแต่เราไม่สามารถอธิบายออกมาได้
เน้นปะแบบใช้เน้น
วงเหมือนคล้ายๆวงเล็บแต่ก็มันไม่ใช่วงเล็บ
เครื่องหมายอันนี้หนูค่อนข้างมั่นใจ หนูเคยเรียนมา มันจะไว้ใส่คำตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแบบพื้นที่แบบปากนกปีกนก อันนี้คือคำแบบที่เรียกกันแต่จริงๆเขาเรียกว่ามหัพภาค
ไม่รู้ว่ามันคำว่าภาคมันนึกถึงอีกคำนึง แล้วก็เลยคิดว่ามันอาจจะใกล้เคียงกัน ก็เลยใช้เป็นตัวจุดไปที่แบบเป็นโรงเรียนรออย่างเงี้ยมันต้องมีตัวจุด
ใช้เป็นตัวย่อ
เหมือนเป็นตัวย่อ
อ๋อเหรอ
จุด
เดียวเหรอ
แต่ที่บอสเขียนคือจุลภาค
จุลภาคเนี่ยมันเหมือนจะเป็นจุดป่ะจุลภาคอะ
หนูนี่แหละจุลภาค
เอาเหรอ
โอ้ยมหาภาคจุด
อุ้ย เสียใจด้วยนะ
เสียใจอ่ะ
เสียใจด้วยนะ
เสียใจอ่ะ
นิดเดียวเอง
ใช่แล้วแม่งทฤษฎีก็คือใช่ด้วยนะไม่ใช่เลย
ไม่คุ้น
คือเครื่องหมายจุดซึ่งเขียนแสดงการจบประโยคในภาษาอังกฤษหรือที่เราเรียกว่า full stop เนาะแต่ในภาษาไทยก็คือใช้ได้หลายแบบอย่างเช่นแบบพวกตัวย่อ และข้อแรกข้อนี้นุกได้คะแนนไปค่ะ
รู้ แป๊บนึงนักขาลิขิตอ๋อมา
คือจำได้ว่านักขาลิขิตแต่ว่าเครื่องหมายอะไรก่อน
นี่มันคือชื่อที่แบบเราได้ยินหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นชื่อที่ใช้ตอนมัธยม
เคยได้ยินอีกแล้วว่าแต่มันหน้าตาเป็นไง
มันมีตัวนี้ปะวะอุ้ยนักขาลิขิตแต่เราเพิ่งเจอได้
จำไม่ได้อะนักขาลิขิต
นักขลิขิต
คล้ายๆนักขัตฤกษ์ไหม
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วชูกระดานค่ะ นี่นะคะหันพร้อมกันค่ะ
นี่ค่ะ
ตอนแรกน้องเขียนเป็นเครื่องหมายเดิมเครื่องหมายเดิมของข้อที่แล้วอะค่ะมันแบบมันคืออันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขียนคอมมาไปแล้วก็เอ๊ะหรือว่านักขาลิขิตมันคือวงเล็บคุ้นมากเขาเลย วงเล็บไป
คือตัวขีดอะสมมติเวลาที่เราเขียนคำคำนึงไปแล้วมันต้องเว้นบรรทัดแล้วบางทีมันต้องขีดแล้วว่าต่อเนื่องกันหรือ
อ๋อเหมือนลงมาอีกบรรทัดแล้วคำมันยังไม่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ขีดมา
เคยได้ยินคำนี้ไหมคะวันหยุดนักขัตฤกษ์
นักขลิขิต
คล้ายๆนักขัตฤกษ์ไหม
มันจะมีเครื่องหมายตกใจเกิดขึ้นว่าอุ๊ยวันนี้หยุดหรอนักขัตลิขิตคล้ายๆกันค่ะลิขิตแล้วให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยเลยตกใจแบบอุ๊ย
คือจำได้เวลาซาบะมันเหมือนแบบไปยำความคำสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นปลอนักขัตลิขิตเป็นปลอจุดหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าตัวอะไรอ่ะ
เขาจะมีปะวะพูดได้ไหม ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปอะไร
ไปไหน
ใช้ยังไงใช้ยังไง
เหมือนกับใช้ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้เป็นการย่อ
ใช้เป็นการย่ออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ว่าของพี่แม็กเนี่ยมันเป็นอัศเจรีใช่ไหมเราเพิ่งพูดกันไปแล้วด้วย
อย่างยกตัวอย่างเช่นเครื่องหมายตกใจภาษาไทยก็คืออัศเจรี
อัศเจรีมันไม่ได้ชื่อจริงมันชื่อจริง
วงเล็บ
วงเล็บ
วงเล็บคือเครื่องหมายวงเล็บ
จริงป่ะวงเล็บ
วงเล็บ
เฮ้ยนี่ไง
ไม่เหมือนเลย เคยได้ยินว่าสุนัขใช่ไหม
ครับ
สุนัขก็คือสุนัขค่ะนักค่ะแปลว่าเล็บสุนัขก็คือผู้ที่มีเล็บงามนักค่ะแปลว่าเล็บก็คือวงเล็บนะคะ ซึ่งนักค่ะลิขิตหรือว่าวงเล็บก็คือมีการใช้งานหลายแบบใช้กันข้อความที่จะขยายหรืออธิบายจากข้อความอื่นใช้ขยายข้อความให้ชัดเจนยิ่งขึ้นใช้กันตัวอักษรหรือตัวเลขให้เป็นหัวข้อย่อยแบบข้อหนึ่งอย่างเงี้ยเคยเห็น
อ๋อ
แล้วก็ใช้กันตัวอักษรหรือตัวเลขบอกเชิงอ่ะและข้อนี้มอส
ข ไม่ได้ยินอันจริงแต่ หน้าตาไหม
จริง
อุ้ยแล้วมันคือชื่อที่เคยได้ยินเนาะเคยได้ยินเนาะ
เคยได้ยินที่วิสัญชนี
วิสัญชนีหรอ
ตายแล้วกูจะเอาอะไรดีเรารู้เครื่องหมายอะไรบ้างเราก็เขียนไปเลยจบ
มันมีอะไรได้อีกอ่ะ
มึงเคยได้ยินแบบค่าพี่ใบเขียนมาคือกูต้องแบบไอ้
ก็คือพอเห็นแล้วมันออกแม่งหมดอะแต่ตอนเนี้ย
วิสัญชนีมันก็คือตัวผู้หญิงสักตัวหนึ่ง
เคยได้ยินคำว่าประวิสัญชนี
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
ไอ้บอลนี้มันตั้งใจเรียนอยู่นะ
ทำทรงเหมือนกันเลย ไม่รู้อะไรเลย
และวิสัญชนีของมอสและบี คืออันนี้นะคะหันกระดานค่ะ
ของมึงดูใช่นะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนแม็กกี้อันนั้นอะไรเอ่ย
แค่
เยอะไปค่ะ
ครับพอ
ค่ะ
มันไม่ได้ใช้อะ
ของน้องคือสระอะคือเหมือนกับว่าจำได้ว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งสระและวิสัญชนีลดรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอลดรูปมันอาจจะเป็นแบบไม่เห็นอะ
อันนี้จะใช้เวลาแบบว่าเป็นประโยคบทสนทนาค่ะอย่างเช่น
เขาเรียกว่าไปยันเล็กไปยันใหญ่อะไรเขาเรียกว่าไปยันเล็กไปยันใหญ่อะไร
อ๋อไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แบบ
เป็น เอาไว้สำหรับบทพูด
เน้นคำพูดอะไร
เป็นคำพูด
อาจจะเป็นสิ่งที่เอาไว้เน้นคำพูดในการพูดอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้
ก็เป็นประโยคคำถามค่ะอย่างเช่นตอนนี้ว่ากูมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย
พยานเล็ก
อันนี้คือพยานเล็กเหรอ อันนี้คือพยานเล็กเหรอ ตามนั้นค่ะ
สระอา
สระอะเหรอ
เวลาที่เราจะประวิสัญชนีคือการที่เราใส่สระอะเข้าไปการผสมคำที่มีสระอะสระอะ
แล้วลดรูปไม่มีเนาะ
ก็คือสระอะมันสามารถลดรูปได้
สระอะลดรูปคือคำที่ไม่ต้องประวิสัญชนีเช่นขนมผอบฝรั่ง
อ๋อ
เออว่ะ
ส่วนของทรายคือเครื่องหมายปรัชนี
ปรัชนี
ปรัชนีคือเครื่องหมายคำถามและของนุกเรียกว่าอัญญประกาศ
มีงานเรื่องขิดอีกเหรอ และปากกาเผื่อจะเป็นดวงดีทั้งคู่
ใช่ไหม
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โค
อะไรคือนารือเหรอ
นฤคหิต
นฤคหิต
หนูว่าใช่หนูว่าใช่อันนี้หนูว่าใช่อุ้ยหนูอันนี้หนูว่าหนูถูกข้อหนึ่งอะ
ยากอ่ะ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย
อยากจะบ้าตาย
แต่มันมานะมันแต่มันแบบมันคือตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าของมันถูกวะ
เครื่องหมายนฤคหิตของบีและมอสหันกระดานค่ะ
นี่ค่ะ
มีการแสดง วิธีการใช้ด้วย
ใช่
หนูได้ยินมาจากคำว่ารื้อก็เลยเห็นตัวลือไป
แต่สิ่งที่เขียนคือเขียนตัวรืออยู่
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นเสียงรือก็คือจะไม่มีสระ
เออตอนแรกก็ไม่มีเอาไม่เอาเอาไม่มีดีกว่า
ผมบอกรอลึก
นาลือขีด
นาลืออะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันน่าจะเชื่อมโยงกัน
อันนี้สระอิค่ะ เพราะว่านะฤคหิตมันมีสระอิ
มันอิดอิด
มันก็เลยอิ
พี่บายมันจะตัวมันมีไหมเครื่องหมายของภาษาไทยที่มันจะเป็นวงกลมข้างบนตัวเดียวอะ
มันเป็นภาษาบาลีป่ะเหมือนแบบเวลาอะไรนั่นอ่ะ
ใช่มันได้มันอยู่ในบทสวดมนต์อ่ะ
หนูว่ามันคือแบบตัวขีดอะเหมือนลบอะที่มันจะใช้ตรงคำสองคำแล้วมีตรงกลางเป็นขีดอะเครื่องหมายนาลือขีด
เป็นสระอาค่ะมึงถ้ามาต่อกันอะมึงกับกูเหมือนล่มเลยอะ ไม่รู้นึกอะไรไม่ออกแต่ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
คือเครื่องหมายที่มีชื่อเล่นว่าหยาดน้ำค้าง
สระอำเหรอคะ
ที่มันจะอยู่บน
สระอำหรือว่าพวกภาษาบาลี
ที่มันจะอยู่แบบนี้
ใช่
โอเค
อ๋อที่แบบเป็นกลมๆข้างบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อก็คือเป็น
บาลีสันสกฤต
หยาดน้ำค้างลูก
อุ้ย อุ้ย
ภาษาบาลีมันจะเป็นการย่อคำของการออกเสียงว่าอัง คือเสียงสระอะและมีงองู นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในภาษาไทยก็คือจะอยู่ในรูปของสระอำส่วนสระอาอันนี้มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าลากข้างอยู่ข้างๆพยัญชนะอื่น
ก็เลยเป็นลากข้าง
แล้วถ้าเติมนะฤคหิตเข้าไปก็เป็นสระอำ
สระอำ
อ๋อ
โอ้รู้
อะไรคือตีนเหยียด อะไรคือตีนเหยียดอ่ะ
ฮะใช่ปะวะ
อะไรคือตีนเหยียดอ่ะ
ฮะใช่ปะวะ
ฮะตีนเหยียดตีน ตีนเหยียดตีนเหยียดตีนตีน
อันนี้หนักคำว่าลึกเคยฮิตจริง
จริงตีนเหยียด
ตีนเหยียดอะไรที่มันเหยียดขึ้นไปวะสระไอเหรอ ตีนเหยียดแป๊บนึงนะ
กูว่ามันต้องมีแบบมีหินอยู่ในนี้
พอลองเอาตีนเหยียดไปแล้วมันได้ประมาณนี้
แล้วมันเหมือนตีน
หนูตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะคิดไม่ถึงแบบอะอาอีอีอูอูทั้งหมดเลย
แล้วถ้าตีนเหยียดเป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะ เหยียดเหมือนกันด้วยโอเคได้เป็นรูปสระสองอัน
นี่ค่ะ
เอามารูปสระคนละแบบ
ก็ยืดออกไป
ตีนไหม ขาแล้วก็ตีนเหยียดออกไป
เนี่ยพอยืดแล้วก็มันตรงๆแล้วก็กระดกขึ้นก็รู้สึกว่า
เหยียดขึ้นฟ้า
เหมือนมันเหยียดกันอยู่อะไรเงี้ยแบบมันกั้นระหว่างสระกับวรรณยุกต์อะไรอย่างงี้ป่ะ ตีนเหยียด
เหมือนกันค่ะคิดว่าใช้ตีนเหยียดแล้วสัญลักษณ์ที่มันแบบเป็นเชฟคล้ายๆตีนคือสระอุเห็นปะ
คือเราเริ่มจากว่ารูปตีนเหยียดก่อน เราค่อยดูว่า
แล้วมันเป็นอะไรเรียกว่า
ก็ตีนเหยียดขึ้นไปอ่ะมันน่าจะจากหัวคือตีนขึ้นไปก็แบบไปเหยียดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเหยียดขึ้นฟ้า
เหยียดขึ้นฟ้า
ใช่ไหมของมอสเป็นเหยียดลงดิน
ใช่แต่ว่าน้องอะจำสระตีนเหยียดอะไม่ได้แต่น้องจำตีนคูได้ตีนคูคือสระอูก็เลยคิดว่าถ้าตีนเหยียดมันอาจจะเป็นสระอุตีนเหยียดตีนคูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจำได้ว่ามันจะมีคำนี้อยู่
หนีค่ะ
พี่แม่
สระอุค่ะ เขาเหยียดลงล่างค่ะคุณ
ไม่พูดแยะ
ใช่ไหมอันนี้เป็นหัวเสร็จแล้วก็ขีดลงมา
เงียบดีกว่า
เหยียดลงมาพอดินคูคือเป็นสระอุสระอาคือลากข้างนะถ้าสระเอจะเรียกว่าไม้หน้า
ไม้หน้าออกมาอยู่ข้างหน้าแล้วถ้าสระแอ
ไม้หน้าคู่
ไม้หน้าคู่
เฮ้ยอันนี้ยากนะ
อะไรคือยติพังวะเนี่ย
เคยได้ยินแต่ไม่จำไม่ได้เลยอ่ะ
เดา
อันนี้ก็เดาเหมือนกันมันเป็นสระเปล่าวะ
หรอ
ไม่ใช่
ไหนลองเขียนสี
ไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้ว่าทำไมอันนี้มันขึ้นมาในหัวก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเหมือนจะมาละเฮ้ยเหมือนจะมาละ
ยัตติ ยัตติ
ยัตติพังพังเลยมึงตอนนี้กูอะ
พัง
พัง
เคยใช้แน่นอนเครื่องหมายนี้
ใช้เครื่องหมายนี้ปะวะ
ทุกคนเลยปะ
ทุกคนเคยใช้แล้วก็ยิ่งทำซับน่าจะได้ใช้ด้วยและยัตติพังของแต่ละคนเป็นยังไงโชว์ให้กล้องดูหน่อย
ครับผมครับ
เขียนเหมือนกัน
อ่ะเปลี่ยนหนูเปลี่ยนเปลี่ยนหนูเฉลยไปแล้วเลยอันนี้ให้มันเถอะอันนี้
ให้กล้องดูค่ะ
Wait a minute
สระอา
สระอา
ไม่มันสร้างตำนานอีกแล้ว
นั่นแหละกูถึงพูดเมื่อกี้ว่ากูจำไม่ได้แล้ว
ยติพังก็คือมีคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเห็นด้วยก็คือแบบยติกดถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดถึงจากตรงนั้น
เครื่องหมายแดดไม่รู้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันมันแค่คุ้นว่ายัตติพังมันคือเครื่องหมายแดดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบใช่
ของบี
จำมาจากว่า 90 อ่ะอยู่ 90 แล้วมันจะมีข้างบนเลข 6 ปะที่พี่ใบชอบให้แก้มา
เลข 9 ค่ะ
เลข 9หรอ
แล้วมันหันคนละด้านด้วยค่ะหญิง
ไม่รู้ค่ะนึกไม่ออกแล้วก็นึกจำไม่ได้ด้วยว่ากูเขียนอะไรไปแล้วบ้างหรือเฉลยอะไรไปแล้วบ้าง
แล้วอันนี้คืออะไรที่เราเขียน
สระอะ
และสระอะมีอีกชื่อหนึ่งว่า
ว่า
พัง
ของบอสเป็นสระอะยะติเงี้ยถ้าการเดาบอสไม่คลาดเคลื่อน
ตัวการันค่ะคิดว่ามันอาจจะมีชื่อที่สวยหรูกว่านี้หรือเปล่ามันคุ้นหูอะไรคิดว่าอาจจะใช้บ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขีด
อุ้ย ไม่น่าเปลี่ยนเลยอ่ะ
เขียนเหมือนกัน
ของบีเป็นยัตติพังส่วนของมอดคือยัตติภาค
เคยคิดว่าฉันผิดหรอหรือยังไงเครื่องหมายแดดไม่รู้น้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่นางมันอีโก้
เอออีโก้เดี๋ยวหาว่าหนูลอกไง
เครื่องหมายที่แม็กกี้เขียนไปแล้ว
อุ้ย หนูว่ามันคือแบบตัวขีดอะเหมือนลบอะ
เครื่องหมายขีดธรรมดาเลยหรือว่า
ขีดเฉย
hyphen ซึ่งเครื่องหมายขีดก็คือสามารถใช้ได้หลากหลายมากในภาษาไทยอย่างเช่นเวลาเราเขียนคำอ่านเราก็จะแยกคำอ่านเป็นคำๆหรือว่าอย่างที่ทรายบอกมาก็คือว่าเวลาเขียนจนจบประโยคแล้วเขียนไม่สุดก็คือจะ
ขึ้น
เขาก็จะขีด
ขึ้นบรรทัดใหม่ใช้ในความหมายที่หมายถึงช่วงเวลาแสดงจำนวนสถานที่ต่างๆคือเขาจะมีการใช้เยอะมากมีวิธีการใช้7อย่างเลย
บุพสัญญาหรือบุพราตรี
บุพการี
บุพสัญญา
เธอมองนะฉันอะไรเธอก็คิดของเธอไปเลยบอส
บอกก็แบบ
สิ้นหวังเหรอ
สิ้นหวังเหมือนกัน
สิ้นหวังเหรอ
วีนี่เคยได้ยินนะเนี่ย
นี่อันนี้ยากสุดละอันอ่ะ จำไม่ได้อะนะคาริคิยากอ่ะเฮ้ยอันนี้ยากนะ
บุพสัญญาเหรอ
เกี่ยวอะไรกับนิ้วก้อยไหมไม่กูว่ามันไม่ใช่นะแต่ว่ากูว่าเกี่ยวอะไรกับนิ้วก้อย
มันลอยมาเลยเครื่องหมายนี้อุ้ย
โอ้โหไม่รู้เลย
อุ้ยหนูว่าหนูได้
แต่เรายังไม่เคยทำมันนี้เลยนะลองลองก็ได้สุ่มๆ แต่เรายังไม่เคยทำมันนี้เลยนะลองลองก็ได้
และค่ะสัญญาของทั้งคู่หันให้ดูได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ สัญญา
ไปอยู่ด้วยกันได้
อันนี้คือไม้เอกค่ะเพราะว่ามันเหมือนนิ้วก้อย
อ๋อนิ้วก้อย
เพราะว่าเราเอามาจากคำว่า
สัญญา
หนูชอบเห็นในงานแต่งค่ะมันจะแบบว่า M and B อะไรเงี้ยแม็กกับบอล เหมือนเป็นสัญญาใจมันเลยน่าจะชื่อว่าบุพสัญญา
หนูคิดว่าดอกจันมันเหมือนมันย้ำอะไรบางอย่างอ่ะ ให้เราต้องอ่านต้องอะไรนะเหมือนหมายเหตุเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อิงมาจากเนื้อเพลงเวลาเนื้อเพลงอ่ะมันแบบมีดอกจันมันให้กลับไปลองท่อนฮุกอีกรอบนึงมันเหมือนเป็นสัญญาไว้ว่าเธอต้องไปตรงนี้นะ
อันนี้ก็เท่ากับค่ะมั่วไปมั่ว
ก็คือเป็นเหมือนนิ้วก้อยแต่สองอัน
อ่ะสองอันเกี่ยวกัน
เกี่ยวใช่
อันเนี้ยมันไว้ใช้กับคำซ้ำใช่ไหมใช่แล้วก็มันเหมือนสัญญากันว่ามันจะมีกันต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้จริงจังหรือว่าแท้
ต้องแถดิ
กูก็ตั้งใจฟังสุดฤทธิ์แบบอุ้ยทำไมน้องมีความรู้จัง
อ๋อก็เหมือนนิ้วก้อย
แต่เหมือนนิ้วก้อยกว่านะเพราะว่าแบบนี้ มันเหมือนเป็นสัญญาว่าจะมีกันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันคือการซ้ำความด้านบนบรรทัดลงมาสมมติแบบดินสอ5 บาทปากกา10 บาทแล้วเราเขียนคำว่าบาทแล้วก็เขียน
เช่นอ่านว่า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 
เราก็มั่นใจนึกว่าเป็นแอนสุดฤทธิ์
อันนั้นอยู่ในภาษาอังกฤษค่ะ <laughs>
แอน
ฝนทองเหรอเติมไปดิ
ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ฝนทองอะไรที่มันจะเป็นฝนได้มันดูไปหมดแล้วอะ
นี่ไงกลับมาอีกรอบกูไม่น่าลบเลย
นึกถึงฝนดู
อุ้ยนึกถึงฝนเหรอไม่เอกเหรอ
นายสุนทรปะ
หนูว่าอันนี้หนูว่าใช่
เพลงจิตกัน
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัต
เออนะคะมีเพลงติดอีกนะ
แต่ว่ามันต้องเป็น
ฝนทองอะไรมันจะเป็นฝนทองได้บ้างวะอะไรมันจะเป็นฝนทองได้บ้างวะ
มีสิทธิ์นะ
ชูกระดานให้ดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ อุ้ยเหมือนกันด้วย
ไม่รู้ไปเคยเห็นที่ไหนเหมือนกัน มันจะเป็นแบบจุดที่เป็นวงกลมแบบอย่างเงี้ย จุดอย่างเงี้ยหนึ่งแล้วก็จุดดำอย่างเงี้ยอีกหนึ่ง
จุด
เดียวหรอ
แต่ที่บอสเขียนคือจุลภาค
เพราะว่ามันน่าจะเป็นจุดดำจุดนี้
เป็นหยดน้ำฝนค่ะเนี่ยฝนมันตกอย่างนี้
ก็เป็นขีด
ดิ่งลงดิ่งลง
เราวาดฝนตกตอนเด็ก
ก็นึกถึงฝนไงเม็ดฝนอะไรเงี้ยที่ว่ามันน่าจะตกลงมาอะไรเงี้ย
ฝนทองนี่แหละน่าจะอันนี้แหละหนูว่านะมีความเป็นไปได้สูงมาก
ฝนทองอยู่ข้างบนล่ะมั้งคะก็เลยหยิบมาสักตัว
มีหลายตัว
เลยหยิบมาสักตัว
เคยเห็นมาเวลามีเขียนคำมาแล้วก็จะมีไม้เอกไม้เอกแล้วมันมีสัญลักษณ์เหมือนฝน
เฮ้ยพี่แม็ก
นี่ค่ะ
ฉันตั้งใจเรียนภาษาไทยมากบอกเลย
โอ้ยเด็กดีใจด้วย
เป็นรูปขีดจากบนลงล่างนี่แหละจะเป็นไม้เอกก็ได้หรือว่าจะเป็นสระอีก็คือเป็นพินทุที่รวมกับฝนทองก็จะกลายเป็นสระอี
แล้วถ้าสระอือพี่
สระอืออ่ะสองขีดเขาเรียกว่าฟันหนูค่ะ
อุ้ยที่ไข่แตกแล้วขอบคุณคำใบ้ที่ใบมาก
ฝนทองนะคะข้อนี้บีตีไข่แตก
อะไรคือฟองมันน่ะ
มั่นใจ1,000,000%อันเนี้ยมาละ
ความมั่นใจด้วย ฟองมันเหรอ
เราเกริ่นให้ก่อนว่าอาจจะเคยเห็นกันแต่ว่าไม่ได้เห็นบ่อยและคิดว่าไม่เคยเขียนหรือใช้บ่อย แต่น่าจะเคยเห็นแหละ
ฮะพี่ใบดูขอดูไอเติร์กใบก่อนไอเติร์กใบท่านี้ทุกคนไอเติร์กใบท่านี้อยู่แล้วมันแปลยังไงดีวะ
ฟองให้นึกถึงฟองเลยปะเอออันนี้ไปแล้วกัน
ความยากกว่าการนึกก็คือกูจะเขียนอะไร
โลกถึงนุกตอบด้วยเปลี่ยน
ลงไปในนี้ดี
คือพอเป็นฟองตอนแรกกูนึกถึงอีตัวนี้เว้ย
เขียนและฟองมันของแต่ละคนโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ คราวนี้แตกต่าง ขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
คือคิดว่าดอกจันมันมีอีกชื่อหนึ่งว่าฟองมันมั้งนะเพราะว่าเวลาท่องเครื่องหมายอะเครื่องหมายดอกจันจะเป็นเครื่องหมายสุดท้ายและฟองมันหรือฟองมันมันจะเป็นประโยคให้อ่านอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ไม่รู้ว่าในภาษาไทยมีหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ใช้กันบ่อยก็เป็นแบบเครื่องหมายตกใจใดๆซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟองมัน
แต่อยากเขียน
แต่อยากเขียน
นึกอะไรที่เป็นกลมๆแล้วอะไรที่เป็นกลมๆมันเหมือนจะออกไปหมดแล้วพี่ใบก็เลยแบบสระอึก็มีวงกลมนี่หว่าเอาสระอึแล้วกันงั้นนะ
สระอำไม่รู้ คิดว่ามันอันนี้จะเป็นฟองปะ <laughs> กลมๆอะไรกลมๆอะไรอย่างเงี้ย
นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ปีกกาแม้ไม่ค่อยได้ใช้
กลมๆพี่มันจะชอบเป็นกลมๆแต่อยู่ในใต้ตัวอักษรสมมติเป็นกอไก่ใช่ปะมันจะอยู่ใต้กอไก่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นฟองแล้วก็คือของมันไงอย่าไปยุ่งกันอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ของอีกคนนึงฟองมัน
อะไรคือตาไก่
จะอยู่ในตามบทประพันธ์ก็คือจะมีอันนี้ขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยเป็นบทประพันธ์ตามมาไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองไว้ขึ้นต้นบท
bullet หรอ
มันไม่ใช่ bullet ถ้าฟองมันก็คือจะเป็นแบบนี้หรือมีอีกชื่อหนึ่งของเขาเรียกว่าตาไก่
ยากสุดไม่มีใครได้หรอกค่ะข้อนี้
อันนี้ข้อนี้ยาก
ข้อนี้ยาก
ตั้งแต่ให้ดูหน่อย
ตั้งไงอะคือกูจะ
ขัดฉากค่ะ
กูอะไรอย่างงี้
ใช่มึงแปลงเพศมาแน่นอน
อย่างเงี้ยตั้งแต่100%
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างทั้งคู่
เอ้ยพี่ใบหนูชอบนะมันไม่ต้องคิดอะไรแล้วมันคือตอนเด็กเราอะมันมาย่อยตอนเด็กกันว่าเราจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือฟื้นมากกว่า
ซึ่งจริงๆจำไม่ได้
จำไม่ได้
สนุกแล้วมันแบบว่าได้กลับไปคิดตอนที่ตัวเองเรียนอันนี้คิดจริงๆนะเวลาแบบพี่ใบพูดชื่อเครื่องหมายมามันต้องนึกตอนนั้นแล้วว่าแบบครูสอนว่าอะไรพูดว่าอะไรแล้วเราเขียนว่าอะไร
คือต้องเรียกว่าแบบมันรู้ไว้เป็นเกร็ดความรู้รู้ไว้ใช่ว่าแล้วการถามว่าในชีวิตจริงเราจะต้องเรียกชื่อเครื่องหมายเหล่านี้กับคนอื่นแล้วเขาจะรู้ไหมเขาก็อาจจะไม่รู้
ไม่รู้
จำไม่ได้
ย้อนยุคมากๆใช้คำว่าย้อนยุคเหอะแม่งแบบ
เอาจริงๆที่เขาพูดชื่อมาเคยได้ยินหมด
เคยได้ยินแต่แบบมันนึกภาพไม่ออกว่าน้องหน้าตาเป็นยังไง
ก็ยินดีที่จะให้ทุกคนได้ความรู้ไปกับเราอะไรอย่างนี้
ยินดีกับมอสไหมคะ
ยินดีด้วยค่ะก็ตามนั้นแหละ
สนุกนะพี่แบบแล้วก็มันก็ได้ความรู้ด้วยเพราะว่าแบบเราไม่มีอาการเขินแล้วกันเพราะว่าแบบก็อยู่เพราะว่าแบบก็อยู่หลังกล้องอะไรคุยเฮฮาปาจิงโกะกับพวกพี่แม็กบีพี่มอส
ชอบ
ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราเนี่ยทั้ง5ช่องทางเลยเนาะ
แล้วที่สำคัญคือกด subscribe ช่องใน YouTube เราด้วยนะคะ IG นะ Twitter นะ TikTok นะอย่าลืมไปดูยิ่ง TikTok นี่คือมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลยลงตลอดทุกวันนะคะ
พี่เดี๋ยวขอเล่านะอันนี้พี่ใส่ behind the scene ก็ได้พี่มอสมานี่หน่อยเมื่อเช้าเนี่ยพี่ใบเขามาเร็วใช่ปะแล้วเขาก็ออกมาบอกว่าคนอื่นไปไหนหมดแล้วหนูก็ตอบไม่ได้ว่าพี่แบบมายังไม่มาการพี่ใบบอกว่าต่อไปเนี้ยจะไปคุยกับบอร์ดว่าให้เราอ่ะเข้า9 โมงแล้วพวกพี่ก็มาสายอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอบีเขา เนี่ยแล้วหนูก็โดน
มีคนอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบได้ทั้งสองแบบครับ
อยากให้น้องลองรับดูค่ะ
ปอหล่อย่อมาจาก
โปรดอย่าลืม
อะไรนะปะมีคำว่าลิขิตใช่ไหม
โปรด
ปัจฉิมลิขิต
โปรดอย่าลืมออกมาจากไหน
ไม่งงแล้วใช่ไหม คงจำได้ขึ้นใจ